มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คด่วนๆ จังหวัดไหนโดนบ้าง อุตุเตือนฝนถล่มไทย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ มรสุมแรงขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยนะคะ และจะมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันฉบับที่ห้า ซึ่งจะมีผลกระทบถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่เข้าพัดปกคลุมประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยแล้วก็ลงสู่อ่าวมาตาบันประเทศเมียนมา ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีลมกรรโชกแรงค่ะ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ยี่สิบแปด พฤษภาคม ภาคเหนือ จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยที่ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ